อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไปทุกที่กับทีวีศูนย์กลางครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ตลาดเอี่ยมสมบัตินะครับซึ่งอยู่ที่ศรีนครินทร์ยี่สิบหกนะครับเป็นตลาดที่ถือได้ว่าในช่วงกลางวันนะครับก็มีความคึกคักมากทีเดียวตอนนี้ผมอยู่ที่แผงเนื้อฮัจยีอับบาสนะครับก็จะได้ มาพูดคุยกับ นะครับ คนที่จำหน่ายเนื้อนะครับซึ่งในแต่ละวันนั้น ก็จะมีผู้คนมากมายครับที่มาใช้บริการที่นี่แล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือ แผงเนื้ออับบาสก็เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับของทีวีศูนย์กลางนะครับวันนี้ก็จะได้มาพูดคุยกับทางเจ้าของแผงเนื้อครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้การขายเป็นไงบ้าง
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ ขายดีค่ะจะมีลูกค้ามาช่วงเช้า
ครับ
ๆ ค่ะ
ครับ
พอสาย ๆ ตลาดก็จะเริ่มคนน้อยลง
ครับเริ่มเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ใช่ค่ะ เริ่มเปิดตั้งแต่ตี สามครึ่ง ค่ะ
ครับแล้วก็
ถึงหกโมงเย็น
ออกคือขายตลอดเลย
ใช่ค่ะ เป็นตลาดเช้ากับเย็นค่ะ
อ๋อตลาดเช้ากับเย็นช่วงกลางวันนี่มีมีพักไหม
ใช่ ไม่มีค่ะ ก็แค่พักทานข้าวที่ ร้าน ไม่มีเบรกค่ะ พ่อไม่ให้พัก
อ๋อไม่พักเลย
กลับบ้านก็ไม่ได้
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วจำหน่ายอะไรบ้างครับที่นี่
มีเนื้อวัว เนื้อแพะ แล้วก็เนื้อแกะชำแหละค่ะ
ครับมีวัวแพะแกะชำแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็สดทุกวันไหม
ค่ะ ทุกวันค่ะ
สดจากจากโรงจากโรงเชือดเลยไหม
ใช่ค่ะสดจากโรงเลยค่ะ
ครับ ครับก็เห็นว่าที่นี่ก็คือจะได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วย
ครับ ก็ พี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถที่จะมาด้วยความมั่นมั่นใจได้เลย
ใช่ค่ะ
ช่วงที่เอ่อมีข่าวของเนื้อวัวปลอมเนี่ยมีผลกระทบไหมที่นี่
อืม มัน ไม่ ไม่มากค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่บริโภคของที่ตลาดอะ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อของเราอะเป็นเนื้อฮาลาลแท้
อ๋อ
แต่ด้านนอกที่เขารับไปขายอะ มันจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อครับผม
และราคาก็จะต่ำกว่าเนื้อหน้าแผงของเรา
ครับ
หน้าแผงเราจะรับเนื้อราคาต่ำกว่านั้นไม่ได้
อ๋อ
แต่ไอ้เนื้อที่เขาเอาไปชำแหละแล้วขายด้านนอกมันจะเป็นเนื้อที่ผสมมาก็จะเป็นเศษเนื้อบ้าง
ครับ
เนื้อที่
ครับ
ปนมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ร้านรับรองได้ว่าไม่มีเนื้อ ปะปนมาอย่างงั้นอยู่แล้วใช่
ครับเพราะว่าเอ่อโดยเฉพาะเอ่อการได้รับเครื่องเครื่องหมายรับรองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่การการันตีได้
ใช่
ใช่ไหมครับว่าที่นี่เนี่ย
ค่ะตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางค่ะ
ครับ ครับ
คือจะไม่มีเนื้ออย่างอื่นผสมมาได้เด็ดขาดใช่
อ๋อครับผมแล้วมีการขายเฉพาะที่นี่ไหมครับหรือว่ามีการขายออนไลน์บ้างไหมใครจะสั่งซื้อออนไลน์
ไม่มีค่ะใช่
ไม่มีใช่ไหมต้องมาซื้อที่นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีก็
ใช่ไหมครับ
สั่งมาแล้วก็เอาไปส่งให้ตามร้านอาหารพวกเนี้ยค่ะ แต่ไม่ได้ลงขายออนไลน์
อ๋อครับผมเปิดมานานยังครับร้าน
ใช่ค่ะ เปิดมา สามสิบ กว่าปี ตั้งแต่ตลาดเปิดน่ะค่ะ
อ๋อครับ
ใช่สาม
ครับ
สามสิบห้า ปีค่ะใช่ค่ะ
ครับ คืออยู่ถ้าสมมุติพี่น้องชาวมุสลิมจะมาที่นี่แผงนี้เขาเรียกว่าแผงที่เท่าไหร่ฮะ
แผงที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ ร้านฮัจยีอาบาสค่ะ
อ๋อครับผมจะมีอยู่ก็คือเห็นอีกร้านหนึ่งตรงโน้นจะเป็นขายขายแพะเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นร้านเนื้อแพะ เนื้อแกะชำแหละเรียบร้อยแล้ว
อ๋อคือจะมีการแยกแยกแผงกัน
ใช่ค่ะแยกแผง
ครับ
แผงเนื้อวัวจะขายเป็นแบบเนื้อสดเลย แต่เนื้อแพะกับเนื้อแกะ พอเวลาเรารับมาจากโรงเชือด เราก็ต้องเอาเข้าตู้ไว้
อ๋อครับผม
เพราะเนื้อแพะเนื้อแกะมันจะมีอุณหภูมิ มันร้อนกว่า ถ้าไว้ด้านนอกเนื้อมันจะเสียหายง่ายกว่า
ครับ
แต่ถ้าเนื้อวัวลูกค้าจะบริโภคเนื้อสดมากกว่าเนื้อแช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ พี่น้องผู้ชมนะครับพี่น้องชาวมุสลิมที่สนใจฮะมาที่ตลาดเอี่ยมสมบัติแล้วก็มาช่วยสนับสนุนนะครับทางร้านฮัจยีอาบาสนะครับที่นี่ก็จำหน่ายเนื้อโคขุนนะครับซึ่งก็ต่อไปเราก็จะมีสปอตโฆษณานะครับทางทีวีศูนย์กลางให้พี่น้องได้รับชมกันอย่าลืมครับมาที่นี่จะได้เนื้อสดแล้วก็ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็วันนี้ต้องอำลาพี่น้องผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับจะได้มาแวะมาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์